วิ่งฝั่งนี้
เนี่ยตอนเนี้ยที่หนูนั่งไปหนูวางก็ วางไอ้นี่ไว้ อะไรอ่ะ จะดีเหรอ หล่อจังเลยอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ฉันได้
จีบหนูเหรอเนี่ย
ได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า
บ้าจริงเชียว
วันและคืนที่เคยต้องเงียบเหงาวันคืนที่ฟังเพลงเศร้าช่วงนั้นก็จบไป เปลี่ยนเป็นคนละคน
บ้าเหรอจีบเราอ่ะ
เปลี่ยนใจไปถึงใจ เปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดทุกคำที่ยากๆให้ออกมาจากข้างในจะบอกว่ารักเธอ
แคทเยอะกว่านี้ จริตเยอะกว่านี้นะก่อน เออคุยเขิน
จะบอกว่าหลง
เออ
เธอ
เออ
เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจ
โอ้ยบ้าจริงเชียว
ปล่อยมันออกไปให้เธอฟังจะบอกว่ารักเธอ
ไอ้ดีออกไป
จะบอกว่าคิดถึงทุกวัน
จะทำอะไรหนูจะทำอะไร
เอาหน่อยเอาหน่อย
นะจ๊ะ
ว้า
แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ
ว
มั้ง
อะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไรอ้ายแต่ละ ว้าวุ่นใจอะไรกันเนี่ย
จะบอกว่าหลง เธอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจจะปล่อยมันออกไปให้เธอฟังจะบอกว่ารักเธอ
Oh no ไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัว
จะบอกว่าคิดถึงทุกวันแหละ แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รัก
อย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เหรอคะ เอาสิ
เธอจะบอกว่ารักเธอ
จริตหน่อยจริตไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
จะบอกว่าหลง
เออต้องอย่างนี้
แต่เธอ
เออต้องมาเบอร์นี้นะ
เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจจะปล่อยมันออกไปให้เธอฟังจะบอกว่า love you
โอ๊ยตายแล้วจริตเอาขัน
เฮ้ยตื่นเต้นด้วย
จะ
ออกมา
ตื่นเต้น
บอกว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกวันเลย
จริตจริต หัวใจจะวาย
แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รั
โอ๊ยจริงเหรอ
กเธอ
โอ๊ยตายแล้ว
รั
โอ๊ย
กเธอฉันรั
ก่อนแล้วด้วยอ่ะ
กเธอ มัน
คุยเขิน ที่เต้นแรง
น้องเหมียว น้องเหมียวรู้ไหมคะ
ไบร์ทฝากปิดให้หน่อยลูก
พี่สามารถทำให้ฝันของน้องเหมียวกลายเป็นจริงได้นะครับ แต่น้องเหมียวต้องมีอะไร
เฮ้ยตอนนี้อย่าเพิ่งหันเออความฝันฝันความเป็นจริงได้นะฟังเขาก่อนหมายความว่าไงแต่ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนเก็ตเลยว่าเขาหมาย
แลกเปลี่ยนกับพี่นิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถึงอะไร
น้องเหมียวรู้ไหมคะ พี่ทำให้ฝันของน้องเหมียวกลายเป็นจริงได้นะคะ
หมายความว่าไงเหรอคะหมายความว่าไงเลยคะ
แต่น้องเหมียวต้องมีอะไร แลกเปลี่ยนกับพี่นิดหน่อย
เฮ้ยตรงนั้นไม่ได้เล่นที่หน้า ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้
นี่ครูนิดหน่อยครู
ตรงตรงเล่นที่ผม เล่นที่ผมเล่นที่แก้มอย่างเงี้ย
แต่น้องเหมียวต้องมีอะไร แลกเปลี่ยนกับพี่ นิดหน่อย
เออ
น้องเหมียวสนใจไหมคะ
เดินเดินขึ้นมา ลังเลลังเล แอนคัทใช่ไหมจบตรงนี้ใช่ไหมเออเพลงของเหมียวอะฉันจะบินมาจบเพลงฉันจะบินตรงกลางเวทีแล้วคัดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ กลางเวที
ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ต้องวิ่งกลับแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดหัวซีนคือเป็นการวิ่งกลับเออเป็นหัวซีนถัดไปอะให้หนูไปอยู่ในห้องนั้นแล้ว
ได้ค่ะ
นะอันนี้เปลี่ยนนิดหน่อยหนูอยู่กับใครโซ่ใช่ไหม
อยู่พี่โซ่ค่ะ
โซ่ฟังไว้ด้วย ธรรมดาเพลงของเหมียวฉันจะบินอ่ะพอเขาร้องจบเสร็จปุ๊บอะค่ะเขาจะเดินกลับเข้าไปในห้องแล้วพูดบทต่อใช่ไหมนี่ไม่เอาละเขาร้องจบจบจบตรงนั้นเลยแล้วก็เข้าเบรกโฆษณาไปรับฟังคอมเมนต์แล้วพอเข้าซีนถัดไป
ที่ห้อง
ไปเริ่มใหม่ที่ห้องเล่นตอนท้ายที่เราค้างกันไว้
เขาบอกว่า ตกลงน้องเหมียวสนใจไหมคะ
จริงๆ
อ่า
โอเคมา
อ่า
สมมติร้องจบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เหรอไม่ใช่ครับครูมันต้องมีเน็กกับบายพูดก่อนครับ
อ่า
อ๋อมันจะมีฉากที่ เขาไอ้นี่ไงใจร้ายอ่ะแล้วก็ตัดมาที่แคท
อ๋อโอเคพอเขาอันนั้นมาแล้วก็จะตัดมาอันนี้
ค่ะ
ครับ
นะคะโอเค
ข้ามก่อน
เอ่อ ครูก้องครับ
ครูครับตอนเหมียวร้องผมก็เข้าไว้หลังเวทีหรือว่า
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันจะมีจังหวะเข้าอ่ะคือตอนที่เหนียวเหมียวอ่ะเขาเดินเดินออกไปนอกเวทีอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูบอกจังหวะเข้าโซ่เองตอนไปซ้อม นะคะอ่ะซีนสุดท้ายก่อนนะคะขอซีนที่ไอซ์มาแล้วมาบอกลา อ่ะ